ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 21 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าก็ต้องเป็นกิจกรรมเก่าที่มาใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้มันเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่รอบนั้นมันมาเป็นแบบ pack store นะครับ รอบนี้ก็มาในรูปแบบของอีเวนต์เต็มๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ของเราในวันนี้นะครับก็คือกิจกรรม National Hero นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเราจะเล่นกันทั้งหมด 14 วันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ มาครับเราก็จะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ช่องแรกนะครับก็คือช่อง main หลักนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ มองทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับสำหรับการดูวิดีโอนะครับสำหรับการดูวิดีโอนะครับ เราก็จะดูได้ วันละ ทั้งหมดครั้งเดียวนะครับ ดูได้แค่ครั้งเดียวนะครับ refresh นะครับ1วันนะครับ แล้วก็ดูครั้งหนึ่งก็จะได้ 15 Energy นะครับ ก็จะเป็น Energy ของกิจกรรมนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ อันนี้ ก็เป็นตัวที่เราเคลมของรางวัลนะครับสำหรับ แต้มที่เราจะต้องใช้เคลมนะครับ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับสำหรับแต้มนี้นะครับ มันจะแจกทุกๆวันนะครับ ตอนเข้าเกมครั้งแรกนะครับ ก็เมื่อแจกมาได้นะครับ เราก็จะกลับเอามากดสุ่มทางด้านขวามือทางนี้นะครับ ก็ของรางวัลก็จะมีตามนี้นะครับ ก็มีแต้ม National Point คูณ 100 ด้วยนะครับ แล้วก็มีแต้ม อันนี้โทเค็นนะครับ แล้วก็มีเงิน coin มี skill boost มีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ในการสุ่มแต่ละครั้งก็จะต้องใช้ตัวแต้ม 10 อันนะครับ ก็จะสุ่มได้ 1 ครั้งนะครับ มาอีกช่องนึงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการซื้อแพ็คนะครับ แพ็คก็จะซื้อได้ทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ refresh ทั้งหมด 7 วันนะครับ ในราคา 75,000 coin ฟีฟ่านะครับ ซื้อครั้งหนึ่งก็จะได้แต้ม 15 สายฟ้านะครับ มาต่อกันที่ตัว Adventure Pass นะครับ สำหรับตัว Adventure Pass นะครับ chapter แรกนะครับ ก็เป็นการเล่นแมตช์นะครับ ก็สำหรับวิธีการเล่นก็จะต้องใช้ ตัวสายฟ้านะครับ National Energy ครั้งละ 15 นะครับ เล่นไปก็จะได้รับ National Point คูณ 900 แล้วก็เงิน coin 25,000 นะครับ ด่านต่อไปก็จะได้ 900 เช่นกันนะครับ ก็จะต้องเล่นปลดล็อกไปทีละด่านทีละด่านนะครับ ของรางวัลเพิ่มก็จะมีไม่เท่ากันนะครับ เงื่อนไขของแต่ละประตูแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันด้วยเช่นกันนะครับ OVR แตกต่างกันนะครับ เล่นมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น skill game ขั้นนะครับ สำหรับแต้ม National Point ก็ได้ 900 เช่นกันนะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นกุญแจ Choice Point นะครับเป็น Choice Point คูณ1ก็จะเอาไปแลกรับของรางวัลข้างล่างนี้นะครับสามารถเลือกรับได้แค่1ตัวนะครับก็ด่านแรกก็ chapter แรกก็จะเป็น OVR 96 ก่อนนะครับมีนักเตะ2คนนี้นะครับแล้วก็เล่นมาถึงด่านสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของรางวัลก็จะเป็น National Point คูณ 1,100 นะครับแล้วก็จะมีตัว Unlock ไปถึง chapter ที่2นะครับก็มาดู chapter ที่2ต่อนะครับ เช่นกันนะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ของ National Point ก็จะกลายเป็น925แล้วนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มี skill game ขั้นนะครับมาถึง chapter ที่2ก็เช่นกันนะครับมาถึงตรงนี้ก็จะได้เป็น Choice Point คูณ1เอาไว้และนักเตะ OVR 100นะครับอันนี้ก็จะมีอัลเมรอนด้วยนะครับ CAM นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นนักเตะ จากลีกเอิร์กนะครับอันนี้แต่ชื่อผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับ OVR 100ในตำแหน่ง CB นะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เช่นกันนะครับก็จะเป็น National Point คูณ 1,125 นะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวปลดล็อก chapter ที่3ต่อนะครับแล้วก็เล่นมาถึงสุดทางอันนี้ก็จะสามารถ อันนี้เคลมได้ฟรีเลยนะครับก็ถ้าเล่นมาถึงตรงนี้ก็จะสามารถเคลมตัวมาซูคิก OVR 100 ได้ด้วยนะครับ ตำแหน่ง ST นะครับ ก็ขึ้นเลยนะครับว่าฟรีนะครับแต่นักเตะอันนี้มันจะเป็น นักเตะใน Event End of Anta นะครับซึ่งไม่สามารถขายได้นะครับตัวนี้นะครับ มาดู chapter ที่3นะครับ สำหรับ chapter ที่3เช่นกันนะครับก็จะเล่นไปก็จะได้950แล้วนะครับสำหรับ National Point นะครับมี skill game ขั้นเช่นกันนะครับมาถึงสุดทางก็เช่นกันนะครับ ถึงตรงนี้ก็จะรับเป็น Choice Point นะครับแล้วก็เคลมของรางวัลนะครับของรางวัลก็จะมี2ตัวนะครับตัวแรกเป็น OVR 104 นะครับเบนนาเซอร์นะครับจาก AC มิลานถ้าผมอ่านชื่อออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับในตำแหน่ง CM นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลาอูคิมิเนสนะครับจากวูฟนะครับตำแหน่ง ST นะครับ มาถึงสุดทางอันนี้ก็จะไม่มีของรางวัลแล้วนะครับก็คือจบแล้วนะครับสำหรับ chapter ที่3อันนี้ก็จะจบไปนะครับสำหรับ main หลักกับ Adventure Part นะครับ เรามาต่อกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเคลม Milestone ทั้งหลายแหล่นะครับมาดูช่องแรกนะครับก็บอกว่าถ้าเราสามารถใช้จ่ายตัว National Point 6,000 นะครับก็คือหมายถึงแลกไป 6,000 เอาตัว National Point ไปแลก 6,000 ก็จะสามารถเคลมเป็นนักเตะ OVR 101 ในตำแหน่ง GK ได้เลยนะครับจากเรอัลเบติสนะครับ บาโวนะครับ ช่องที่2นะครับเขาบอกว่าเคลมใช้จ่ายตัว National Point คูณ 10,000 นะครับก็จะได้รับเป็นตัวแต้มโทเค็น500นะครับ Milestone 3นะครับใช้จ่าย 15,000 นะครับก็จะเป็น CB ตำแหน่ง104นะครับจากฮุบบวกนะครับ ผมขอไปไวหน่อยนะครับเพราะว่ามีเยอะนะครับ Milestone 4นะครับก็จะได้เป็นเฮอร์นันเดสนะครับในตำแหน่ง ST นะครับเป็นไอคอนนะครับ OVR 98 นะครับ แล้วก็มาไอคอนอีกหนึ่งตัวนะครับ Milestone 5 นะครับ ก็ต้องใช้จ่ายถึง 37,000 National Point นะครับ ก็จะได้เป็นนากาตะนะครับใน CAM นะครับตำแหน่ง CAM นักเตะ OVR 100 นะครับ B rank 10 มาด้วยนะครับ แล้วก็มาถึง Milestone 6 นะครับ ถ้าใช้จ่าย National Point ถึง 50,000 เลยนะครับ ก็จะได้เป็น LB เป็นโรเบโตคาร์ลอสเลยนะครับ โหน่าสนใจนะครับ speed ต้น 140 sprint speed 140 เลยนะครับ LB ตัวนี้นะครับ เด็ดดวงนะครับ โรเบโตคาร์ลอสก็รู้กันอยู่นะครับ ว่าเด็ดแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ ประมาณสายๆของวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้นะครับ ตารางคะแนนมันก็จะออกนะครับ เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าเราจะคำนวณแต้มได้นะครับ ว่าจะสามารถแลกรับได้ถึงตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาตารางคะแนนไปแปะไว้ให้ที่หน้าแฟนเพจของผมนะครับสำหรับคนที่ติดตามแฟนเพจของผมแล้วก็ลองเข้าไปเปิดดูได้นะครับสำหรับทางช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวผมก็จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าสายฟรีไปได้ถึงตัวที่เท่าไหร่นะครับและจะสามารถเคลม Milestone ได้ถึงช่องที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ มาต่อนะครับ อันนี้เป็น Squad Building Challenge นะครับก็คือการทำ SBC นั่นเองนะครับ ผมขอข้ามเงื่อนไขนะครับ เพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ เรามาดูช่องที่2นะครับ เป็นช่อง Match Day นะครับ สำหรับช่อง Match Day นี้นะครับมาดูซ้ายมือก่อนนะครับ เป็นอันนี้ก็คือเรื่องของการ ดูวิดีโอนะครับ ดูวันหนึ่งได้ 4 ครั้งนะครับ ได้ 5 Energy นะครับ อันนี้สายฟ้าจะเป็นคนละสีกับช่องแรกนะครับ ดูให้ดีนะครับ ช่องถัดมานะครับ เป็นการซื้อนะครับ ซื้อได้ทั้งหมด 4 ครั้ง refresh ทั้งหมด 7 วันนะครับ เป็น Match Day Energy นะครับ คูณ 10 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายฟ้าสีแดงแล้วนะครับ ซื้อได้ในราคา 20,000 coin ฟีฟ่านะครับ มาดูตาราง ของสัญชาติหน่อยนึงนะครับ ก็เท่ากับว่าอันนี้จะต้องจัดทีมนะครับ ถึงจะสามารถเข้าเล่นแบบว่า ได้จำนวน ตัว ที่เป็นรูปถ้วยเยอะๆนะครับ ก็เขาก็จะมีบอกเลยนะครับ ว่ามีสัญชาติอะไรบ้างนะครับ มีอาร์เจนตินานะครับ อันนี้ถ้าจำธงชื่อธงผิดต้องขออภัยนะครับ อันล่างน่าจะเป็นออสเตรเลียหรือเปล่า แล้วก็น่าจะมีโคลัมเบียไหม แล้วก็เนี่ยครับมีทั้งหมด 6 ชาตินะครับ ถ้าเราสามารถจัด line up เอาทั้งหมด 6 ชาตินี้ได้นะครับ มันจะ คำนวณแบบนี้นะครับ ช่องแรกนะครับเขาเขียนว่า0/45 ตอนนี้นะครับ ก็คือนักเตะในอีเวนต์นี้นะครับ ต้องเป็นสัญชาติตามนี้จะได้ตัวละ 15 นะครับสำหรับบรรทัดที่2นะครับเขาบอกว่า Future Nation ก็คือนักเตะ ในทั้งหมด 6 ชาตินี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นนักเตะในอีเวนต์ก็ได้แค่ตัวละ 10 นะครับ แล้วก็ไอคอนด้านล่างก็จะเป็นตัวละ 25 นะครับ อันนี้ก็จะได้ คำนวณกันถูกนะครับ ถ้าเกิดสามารถใส่ได้ครบเลยทั้งเต็มจำนวนเราก็จะเตะเพื่อจะได้รับตัวถ้วยเยอะนะครับส่วนรับวิธีการเล่นนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 แบบนะครับ อันแรกเป็นเล่นแบบแมตช์นะครับ ก็ใช้ Energy คูณ 5 นะครับ ก็จะได้เป็น National Score คูณ 10 นะครับ แล้วก็ถ้าแพ้ก็จะได้แค่ 5 นะครับ ต่อไปเป็น VS นะครับ ชนะก็จะได้ National Score คูณ 25 นะครับ เสมอได้ 10 นะครับ แล้วก็แพ้ได้ 5 นะครับสำหรับอีกอันนึงก็จะเป็น head to head นะครับ National Point Score จะได้คูณ 50 นะครับ ถ้าชนะเสมอ 20 นะครับ แล้วก็ แพ้ก็จะได้แค่ 10 นะครับ อันนี้ก็จะต้องใช้ ตัวสายฟ้าคูณ 10 นะครับสำหรับ head to head นะครับ แล้วก็มาด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัวใช้ Score Boost Offer นะครับ สามารถซื้อได้นะครับในราคา 500 เพชรแดงนะครับ ซื้อได้คูณ 3 นะครับ แล้วก็ 200 คูปองเขียวซื้อได้คูณ 3 เช่นกันนะครับ ก็มาใช้กดตรงนี้นะครับ ในการกด 1 ครั้งก็จะใช้ตัว National Score Boost คูณ 1 นะครับ ใช้ 1 อันก็จะสามารถเพิ่มเป็น score bonus ได้ National Score Bonus ได้นะครับ อีกคูณ 40 แล้วก็มีค่า Head to Head ด้วยก็จะเป็นอีก 40 นะครับ ก็ต้องจัด line up นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับธงชาติ 6 ช่องนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์น่าจะทุกสัปดาห์นะครับ ก็คือน่าจะเปลี่ยนอีกสักทีหนึ่งตอน ผมไม่แน่ใจว่า 3 วันหรือสัปดาห์นะครับ เพราะอันนี้มันเขียนว่า refresh in 3 วันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ว่าสัญชาติมันจะเปลี่ยนทุกๆ 3 วันหรือว่า 7 วันนะครับ มาถึงตารางนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็ ตารางมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ตารางแรกนะครับ refresh 3 วันนะครับ ก็จะต้องมีแต้ม 50 ก่อนนะครับ แต้มตัวถ้วย 50 นะครับ ถึงจะเปิดตัวตารางได้นะครับ แล้วก็ขยับมาอันนี้ก็จะจบอีเวนต์เลย 14 วันนะครับ ก็จะ ต้องมีแต้ม 100 ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับ สำหรับตารางก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เราเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเปิดเองนะครับ แล้วก็อันดับตารางคะแนนก็จะได้ของรางวัล ตามนี้นะครับ สำหรับช่องแรกนะครับ ก็ถ้าขึ้น ถึง Reward for 1 นะครับ ก็จะเป็นตัวโทเค็นคูณ 1,000 นะครับ แล้วก็มีตัว National Point คูณ 1,000 ด้วยเช่นกันนะครับ มีเงิน coin 1M 1,250,000 นะครับ ก็ไล่ไปตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเคลมทุกๆ 3 วันนะครับ 3 วันก็จะเคลมทีหนึ่งเคลมของรางวัล1ครั้งนะครับ มาดูอีกตารางหนึ่งครับ ตารางอันนี้จะเคลมได้ตอนจบอีเวนต์เลยนะครับ นี่นะครับของรางวัลก็จะมีตามนี้มีโลโก้ด้วยนะครับโอ้ยมีเงิน coin 10M เลยนะครับสำหรับอันดับหนึ่งยากนะครับ ต้องเล่นชนะอย่างเดียวเลยมั้งครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับของรางวัลจบ 14 วันก็จะเคลม1ครั้งนะครับ มาต่อทางด้าน Diary Quest นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว National Score Boost นี้ให้นะครับ เขาก็บอกว่าถ้ายิง 15 ประตูก็จะสามารถเคลมได้ 1 อันนะครับคูณ1นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเขาบอกถ้าชนะ 3 win 3 แมตช์ก็คือชนะ 3 ครั้งนะครับ ก็จะคูณได้ 1 อันนะครับ แล้วก็อันนี้ชนะ 5 แมตช์นะครับ ก็จะได้คูณ 2 นะครับสำหรับตัว National Score Boost นะครับ เอาไว้กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อรับโบนัสเพิ่มนะครับ มาต่อนะครับสำหรับอีกช่องหนึ่งก็จะเป็น Master Reward นะครับสำหรับตัว ช่องเคลมของรางวัลมันจะมี 2 ช่องนะครับ ก็คือมี Master Reward กับตัว Legendary Reward นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปพูดถึง Master Reward กันก่อนนะครับ สำหรับวิธีการรับของรางวัลนะครับ เมื่อเราตัวมีตัว National Point มาแล้วนะครับ เราก็มาแลกอันนี้นะครับ มันจะมี 3 เส้นทางนะครับ ของรางวัลเหมือนกันหมดนะครับ ทั้งหมด 3 เส้นบนล่างกลางนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเอาว่าจะไปเส้นทางไหนนะครับ สามารถซื้อได้ด้วยนะครับ 2,500 นะครับ ซื้อได้ 500 National Point นะครับ หรือจะเป็น 12,500 ก็จะได้เป็น 2,500 Point เลยนะครับ แล้วก็เคลมรางวัลไปเรื่อยๆนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นตามนี้นะครับ มาถึงสุดทางนะครับ สำหรับสุดทางนะครับ เราก็จะได้ตัวเป็น Master Point Master Choice คูณ1ขอโทษทีนะครับ ในราคา 2,750 ต้องใช้ National Point 2,750 รอบแรกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เท่ากันทั้งหมด 3 เส้นนะครับ เมื่อเราได้ตัว Master Choice Point มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเคลมรางวัล ตัวนี้ก็จะเป็น rate 104 นะครับสำหรับ Master Reward นะครับ ก็จะมีตามนี้มีใครบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเอาแบบว่าตัวเด่นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับ มีซันเชสนะครับ จาก ปารากวัยแล้วก็มีเอลเนนี่นะครับ จากอาร์เซนอลนะครับ104 TDM นะครับ มีใครอีกเอ่ยมีมินามิโนะด้วยนะครับ ตอนนี้ปล่อยยืมไปอยู่ลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ไม่รู้กลับมาหรือยังนะครับ หรือปล่อยยืมอยู่นะครับ104นะครับ แล้วก็โคยาเต้ คริสตัลพาเลซนะครับคูยาเต้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ rate 104นะครับ ก็มี choice point 1อันก็แลกได้นะครับ ในตำแหน่ง104นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเน้นที่ Legendary Reward นะครับ มาอีกช่องนึงนะครับ Legendary Reward นะครับ ก็อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ลักษณะเดียวกันมี 3 เส้นทางเช่นกันนะครับ แต่แต้มที่เราต้องใช้แลกมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ แลกมาถึงเช่นกันนะครับ สุดทางนะครับ ก็จะเป็น Legendary Choice นะครับคูณ1เช่นกันนะครับ ก็จะสามารถเคลมเป็นของรางวัลตัว VR 100 rate 108 เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเพื่อนจะต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะเอา104 หรือ 108 นะครับ ก็เดี๋ยวพอตารางคะแนนมันออกเราก็จะรู้นะครับ ว่าแต้มมันได้เท่าไหร่ เราจะสามารถเคลมได้ถึง OVR เท่าไหร่นะครับ หรือบางคนอาจจะได้ 108 ตัวหนึ่งหรืออาจจะเป็น 104 2 ตัว อันนี้ก็ต้องดูคำนวณแต้มอีกทีนึงนะครับ มาดูของรางวัลในตำแหน่ง 108 กันนะครับ ตัวแรกเป็นเฮเรล่านะครับ นักเตะจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ แถวนี้ผมจะเน้นหน่อยนะครับ เพราะเป็น rate 108 นะครับ ตำแหน่ง CM นะครับ ก็อันนี้เป็นนักเตะจากลีกเอิงนะครับ ชื่ออะไรไม่แน่ใจนะครับในตำแหน่ง RB RB นะครับ speed ต้น140 ครับ น่าสนใจครับ ไม่ธรรมดาครับ อีกตัวนึงเป็นมาร์ติเนสนะครับ เป็น ST นะครับ อันนี้นักเตะสัญชาติเวเนซุเอลานะครับ อีกตัวนะครับแมคเคนนี่ ยูเว่นะครับ ตำแหน่ง CM นะครับ108มาอีกตัวนึงเป็นเวฟซาฮานะครับ จากคริสตัลพาเลสนะครับ speed ต้น140 speed 140 เช่นกันนะครับ LW นะครับ เด็ดดวงเลยนะครับ มาต่อที่ DR นะครับปอโต้นะครับตัวนี้ก็เด็ดดวงเช่นกันนะครับ บูติบบิ้งนะครับ140แทบหมดเหมือนกันนะครับ น่าสนใจครับ DR อีกตัวนะครับเป็นลาโตโรมาติเนสนะครับเป็นประตูแอตตันฟิลล่านะครับโอ้โหนี้แน่นอนนะครับของจริงนะครับ น่าสนใจเลยนะครับ เดวี่ครับ108ครับ LB นะครับ อันนี้ speed ตัว136นะครับยังไม่ถึง140จากบาเยิร์นนะครับ แต่ marking 140นะครับ โทมัสปาเต้ครับ CDM จากอาร์เซนอลนะครับ เตียโกซินวานะครับ108นะครับ CB เช่นกันนะครับโอ้โห140เป็นพืช เชลซีนะครับสาวกเชลซีน่าห้ามพลาดเลยนะครับสุดท้ายนะครับเป็นซูเรสของเรานั่นเองนะครับก็ OVR 108นะครับแอตเลติโกมาดริด เด็ดดวงเช่นกันนะครับ บู second strike นะครับ ก็ เดี๋ยวพอตารางคะแนนออกก็จะรู้นะครับสามารถเคลมได้กี่ตัวแต่ผมว่าน่าจะตัวเดียวแค่นั้นนะครับถ้าเลือก108นะครับมาดูช่องสุดท้ายนะครับสำหรับช่องสุดท้ายก็คือแต้มที่ต้องใช้หมุนก็คือใช้เป็นตัวโทเค็นนั่นเองครับเหรียญโทเค็นนะครับสามารถหมุนตรงนี้ได้นะครับเป็นวงล้อนะครับขอยกตัวอย่างเด่นๆนะครับ มาดูทางซ้ายมือนี้ก่อนนะครับ 1,250 นะครับซื้อได้นะครับได้1โทเค็นนะครับ 6,250 ได้500นะครับ หมุนไปนะครับ8ครั้งนะการันตีครั้งที่9นะครับการันตีน่าจะเตะแน่นอนครั้งที่9นะครับมีเนมาด้วยนะครับ CAM 108นะครับ รางวัลใหญ่สุดนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้มันจะ refresh น่าจะจบ event มั้งครับอันนี้ ผมว่าน่าจะใช่หรือ7วันอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวต่อมาเป็นคาวานี่นะครับ OVR 106นะครับ โอตาเมนดี้นะครับ105แล้วก็เด่นๆก็มีใครอีกเอ่ย R Hill นะครับ RW จากคริสตัลพาเลสนะครับก็ยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนละกันนะครับ มาดูทางด้านขวามือนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราใช้จ่ายไปตัวเหรียญโทเค็นไปกี่ครั้งนะครับก็นับจำนวนครั้งเท่านั้นนะครับ100นะครับ200 300อะไรก็ว่าไปนะครับก็มีตัว National Point คูณ500 เมื่อเรากดไป3ครั้งนะครับแล้วกดไป900ก็ได้ใน National Point คูณ 1,500 นะครับมาดูสุดท้ายมีนักเตะไหมเอ่ย 3,000 นะครับก็จะเป็นนักเตะ RB นะครับ นี่นะครับ นักเตะเกาหลีใต้นะครับ สุดทางมีอีกไหมครับสุดทางก็จะมีโมเมซาร่าด้วยนะครับ OVR 107 นะครับ อัพแรงมาแล้วด้วยนะครับ12นะครับ บูทที่ใช้เป็น Second Strike นะครับ แต่ต้องเคลมไปทั้งหมด 5,500 ก็เท่ากับว่า 55 ครั้งนะครับ ต้องหมุน 55 ครั้ง ถึงจะได้มูฮัมเหม็ดซาร่านะครับ สำหรับกิจกรรม National Hero นี้นะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ ก็กิจกรรมมันเพิ่งออกนะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยเหมือนกันนะครับ ถ้ามีอันไหนที่อธิบายผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์แก้ไขไว้ให้ที่ใต้ล่างนะครับก็อ่านคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตแก้ไขข้อมูลไว้ให้ ถ้าเกิดว่ามีอันไหนที่มันผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่เป็นการอัปเดตจาก EA ออกมาก็ช่วงใหม่ของผมนะครับ FIFA Mobile Hot News นะครับติดตามได้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่มันอัปเดตมาใหม่ก็จะเอาไปอัปเดตให้ในช่วงนั้นนะครับ ก็ฝากช่วง FIFA Mobile Hot News ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ